พ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ที่เก่าที่เดิม ที่ร้านพ่อบุตรวันนี้ได้เจ้า Isuzu Van นะครับผม station wagon นะครับมานำเสนอให้กับผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ คันนี้เป็น Isuzu Van นะครับผมจดทะเบียนปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับผม คันนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับแอร์เย็นนะครับเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับภาษีไม่ขาดนะครับถึงปี หกเก้า นะครับผม คันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ขออนุญาตขายราคานี้เลยนะครับผม สามหมื่นเก้าพัน บาท ใครหารถแวนนะครับผมเอาไปใช้งานนะครับในภารกิจต่างๆนะครับผม ลองชมคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะครับรถคันนี้ขับทางไกลมานะครับสี่ร้อยกิโลไม่มีปัญหาใดๆนะครับผมน้ำไม่ดันควันไม่ไหล ไอไม่มีขับดีดีแน่นอนนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวพาชมรถกันนะครับผม ด้านหน้านะครับผม เดี๋ยวไฟหน้าเดี๋ยวขัดให้ใหม่นะครับผม สีสันก็ โดยรวมก็ถือว่ายังพอดูได้อยู่นะครับผมรถเดิมคันนี้เป็นสี สีออกน้ำตาลนะครับเจ้าของเปลี่ยน ทำเป็นสีฟ้านะครับลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะ อืม แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น แอร์เย็นนะครับขับทางไกลได้ปกตินะครับผม วิ่งบนท้องถนนเฉิดฉายแน่นอนนะครับผม ไฟท้ายนะครับสวยๆเลยนี่ กระจกไม่มีแตกร้าวนะครับไฟท้ายแต่งนะครับสวยๆนี่ ให้ดูรอบคันกันก่อนนะครับนี่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ดูภายใน ครับผมแผงประตูเดิมๆของเขานะครับ เดิมๆที่สวยนะครับผม พวงมาลัยก็เดิมๆของเขาเลยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็ประมาณนี้นะครับผม คอนโซลสวยนะครับ นี่คอนโซลสวย เบาะเป็นเบาะแต่งนะครับเบาะ Recaro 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 นี่ เป็นเบาะแต่ง Recaro นะครับ เบาะก็น่าจะมีขาดนะครับ เจ้าของเดิม นี่ครับมีขาดตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ว่านั่งกระชับดีนะครับนั่งขับสบายดี ปรับได้ปกตินะครับผม ปรับนอนปรับอะไรได้หมดนะครับเบาะ นี่ นะ เกียร์ก็เข้าดีทุกเกียร์นะครับเกียร์ไม่มีหลุดนะครับผม เกียร์ไม่มีหลุดไม่มีเด้งนะครับผม คันนี้ หน้าปัดเรือนไมล์วัดรอบไม่ขึ้นนะครับ ความเร็วขึ้นนะครับวิ่งแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยสบายสบายเลยนะครับผม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับ power เดิมโรงงานนะ ไม่หลวมไม่คอนนะครับผม ไฟนงไฟหน้าติดครบหมดนะครับที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้ปกติฉีดน้ำได้ปกตินะครับผม อ่า ราคา สามหมื่นเก้าพัน นะ นี่ครับผม คอนโซลก็ถือว่าสวยนะครับผม ตัวรถก็จะมีผุบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะ นี่ หลังคงหลังคาไม่มีรั่วนะนี่ครับ คันนี้ใครซีเรียสเรื่องสีผ่านไปได้เลยนะครับผม แต่บอกเลยว่ารถขับดีแน่นอนนะครับ เปิดให้เนี่ย เปิดยากอ่ะประตูปิดโชว์ก่อนตึ้ม นี่ครับประตูปิดนิ่มนะครับเปิดจากข้างใน นี่ครับประตู อ่ะ อ่ะประตู ประตูด้านนี้เปิดไม่ออกนะครับอ้าวเปิดออกแล้วด้านขวา อ่า มาดูฝั่งขวากันด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ก็ขายตามสภาพของรถมือสองนะครับผมตำหนิก็มีบ้างนะครับผมรถราคานี้นะ ท่านใดรับได้ก็จัดไปนะครับเอาไปใช้งานในภารกิจต่างๆนี่ เบาะหลังยังสวยอยู่นะ นี่ครับผม นะครับสวยๆเลยเบาะหลัง ช่องแอร์ทุกอย่างมีครบนะครับแอร์หลังมีนะครับผม หลังคงหลังคาสวยนะนี่ นี่ครับหลังคาสวยอยู่ ครับ อ่าดูคลิปแล้วก็สนใจก็รายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามได้นะครับผม นี่ครับสีมันจะเป็นสีเดิมประมาณนี้นะ แต่รถโดยรวมโครงสร้างโครงสร้างถือว่าดีนะครับไม่มีพลิกไม่มีคว่ำนะ อืม รถเพิ่งเข้ามานะครับขับมาจาก บางใหญ่นะครับคันนี้ขับมาจากบางใหญ่พุทธมณฑลนะครับ พุทธมณฑล สายห้า นะครับ ฝาท้ายโช้คเชิร์กใช้ได้นะครับผม ใช้ได้ปกติเลย นี่ครับ เบาะมีครบนะครับนี่ เบาะมีครบที่เก็บของก็ยังอยู่ นี่เห็นนะคลาสสิก นี่ คันนี้จดทะเบียนเป็นป้ายฟ้านะครับ ภาษีไม่แพงนะครับปีละพันกว่าบาทนะครับผม เหมือนรถตู้ครับป้ายฟ้าเหมือนรถตู้ภาษีปีละพันหกนะครับ คันนี้ภาษีขาดปีหกเก้านะ นี่ครับที่ไว้ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับที่ครอบมีครบนะครับผม นี่ พื้นเพื้นเข้าไปนั่งสบายเลยนะครับ สายครอบครัวสาย camper van หรือว่าสายบุญนะครับ พาแม่ออกไปทำบุญนะครับ นี่ครับไปกันได้หลายคน ไปได้ประมาณเป็นสิบนะครับคันนี้ข้างหลังนี่ก็นั่งได้นะครับ นั่งเบียดเบียดก็มี คนตัวเล็กก็ได้แถวละสามนะครับนี่แถวละสามนะนี่ นี่สามนี่สามได้นะครับผมข้าง แถวเบาะแถวที่สองก็นั่งได้อีกสามนะครับ อ่า ไปได้หลายคนนะครับผม นี่ครับ กระจกไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผม station wagon นะครับผม โช้คเชิกดีนะไม่เสียนะครับผม ปิดให้หน่อยครับ เดี๋ยวฝาท้ายมันจะปิดไม่ค่อยได้เจ้าของเดิมเลยทำเป็นที่ล็อกแบบนี้มานะนี่ ระบบ โรบินสันล็อกนะครับแบบใหม่ล่าสุดอ่ะปิดเลยล็อกให้ดูหน่อย นี่ครับผม ระบบโรบินสันล็อกนะครับมีกุญแจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวแถมกุญแจล็อกให้ด้วยนะครับผม อ่ากุญแจเรามีให้ด้วยนะจ๊ะ ช่วงลงช่วงล่างก็ถือว่าดีนะครับยางเยิงก็ยังถือว่าพอได้นะครับผม นี่ อ่าฝนใกล้จะตกแล้วนี่ครับเบาะหลัง เดี๋ยวอาจจะขยับรถเข้าไปถ่ายข้างในนะครับผมนิดนึงนะ นี่ครับประมาณนี้นะอ่าเดี๋ยวเอาเร็วๆดีกว่า ยังไม่ตกแรง ตรงขอบประตูก็จะมีผุบ้างตามนี้นะนี่นี่นี่เห็นไหม เออ จะบอกว่าไม่ผุเลยก็ไม่มีนะครับมันมีเริ่ม ปูดๆเล็กๆน้อยๆไม่น่าเกลียดนะครับผมไม่ได้แบบผุทะลุนะ เออสามหมื่นเก้า คิดเยอะ ซื้อไม่ได้นะครับบอกก่อน อ่า ขอนแก่นเชียงใหม่ไปได้แน่นอนครับคันนี้บอกเลย รถอัตราเร่งดีนะครับผม นี่ครับ เบาะลิคาโร่ อ่า อันนี้เขาอ่านว่าอะไรเนี่ยผมก็อ่านไม่ออกนะครับแต่ทรงเบาะก็คือ เบาะแต่ง แบบรถแข่งนะครับลิคาโร่นะ อืม เก๊เก็บของก็ล็อกได้ปกตินะครับผม เนี่ยครับ มีเปิดแอร์แล้วมีน้ำรั่วซึมตรงนี้นิดนึงนะครับอาจจะมีท่อแตกหรือว่าอะไรสักสักอย่างนะครับผมนี่ นะแจ้งก่อน ช่องแอร์สวยนะครับ นี่ อันนี้พระให้ไปด้วยนะครับแถมแถม นี่ครับผมช่องแอร์สวยๆเลย แผงประตูประมาณนี้นะครับสวยๆปิด อ่ะดูห้องเครื่องกันดีกว่า รูปทรงถือว่าสวยอยู่นะครับผม รูปทรงไม่บิดไม่เบี้ยวนะ กระจกหน้าไม่มีแตกร้าวนะจ๊ะ เห็นเก่าๆอย่างนี้ไม่แตกนะจ๊ะกระจกภาษีก็ไม่ขาดด้วยนะ เอาไปพร้อมเฉิดฉายได้เลยนะครับหลังคาไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับผม มาดูห้องเครื่องกันนะครับผม ห้องเครื่องก็นี่ครับผมเลขคานหน้ายังอยู่เห็นไหม ชัดเจนนะครับเลขคานหน้ายังอยู่ แผ่นเพจก็ยังอยู่นะครับผม ที เอฟ อาร์ นะ หมายเลขเครื่องยนต์หมายเลขคัสซีนะครับผมนี่ชัดเจนนะครับผม เม็ดองเม็ดอาร์คถือว่าสวยนะครับผม นี่ครับผมคอมแอร์ใหม่ๆนะครับไม่เย็นได้ยังไงคอมแอร์ใหม่ๆ อ่าคอมแอร์ใหม่ๆ ห้องเครื่องก็สวยๆนะครับนี่ อีซูซุนะครับคันนี้ ปั๊มดีเซลไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับผม เนี่ยครับปั๊มดีเซล พวงมาลัย power เดิมโรงงานนะครับผมคันนี้ เนี่ยครับเครื่องก็แห้งๆนะครับผม เนี่ยครับ ปั๊มดีเซลเดิมๆของเขาเลยนะครับผมท่านผู้ชมนี่ ก็พิจารณาดูนะครับ สามหมื่นเก้าพัน นะครับผมคุ้มไม่คุ้มนะครับราคานี้เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับผม นี่ครับแบตเตอรี่มีไฟนะครับผมไดชาร์จไดสตาร์ทดีนะครับ ขับมากลางคืนนะครับถ้าไดไม่ชาร์จไม่ดีนี่เรียบร้อยแน่นอนนะครับคันนี้ นี่ครับผมฝากระโปรงก็ของเดิมนะครับผม นี่ครับผม สายพงสายพานก็ยังดีอยู่นะ น้ำนิ่งๆนะครับน้ำไม่ดันแน่นอนนะครับ ขับมาทางไกล สี่ร้อย ห้าร้อย โลสบายๆเลย ตัวนี้เป็นเครื่องแปดเจ็ดนะครับผมแล้วก็ ปีเป็นปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับแจ้งปีผิดไป ตอนต้นคลิปแจ้งไว้เป็นปีหนึ่งเก้าเก้าสามแต่คันนี้เป็นปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับผมเป็นตัวแรกเลยนะครับของโฉมนี้นะครับผม เครื่องแปดสิบเจ็ดแรงม้าประหยัด ทนแน่นอนนะครับเติมน้ำมันพันหนึ่ง ขับมาจาก พุทธมณฑลสายห้ามาขอนแก่นนะครับวิ่งประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ ยังไม่หมดนะครับยังเหลืออีกเยอะเลยอ่ะสตาร์ทเครื่องยนต์กันเลยดีกว่า นะครับ นี่ ไฟนงไฟหน้าก็ของเดิมของเขาเลยนะครับ เดี๋ยวขัดให้นะครับขัดให้ แล้วเดี๋ยวห้องเครื่องล้างให้ใหม่นะครับผมนี่ ไฟนงไฟหน้านะครับติดหมดนะ รายละเอียดอื่นๆนะครับลูกค้าก็ต้องไปเก็บเองนะครับรถราคานี้เราขายตามสภาพรถมือสองนะครับ เออราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะ ดูเครื่องนะครับ เครื่องนิ่มๆนะจ๊ะเครื่องนิ่มๆนะ หัวชงหัวฉีดไม่มีรั่วซึมนะครับผม นี่ เปิดให้ดูหน่อย อ่ะให้ดู ไม่มีไอนะครับผม ระบบน้ำนะครับผมนี่ น้ำไม่ดันนะ โอเค คือเราเทสมาแล้วห้าร้อยกว่าโลนะครับผมถ้าน้ำดันนี่ยังไงก็มาไม่ถึงนะครับ ขับมาเรื่อยๆนะครับแปดสิบ เก้าสิบชิวๆ ตามสไตล์ของรถเก่านะครับผมไม่เร่งไม่รีบนะไปเรื่อยๆสบายๆนะครับ เนี่ยครับผมเครื่องก็ถือว่ายังได้อีกยาวไกลนะดูแลดีๆใช้งานได้อีกยาวไกลนะครับผม นี่ครับเครื่องแปดสิบเจ็ดแรงม้านะครับผมอ่ะปิดเลยครับผม ปิดเลยปิดเลย รายละเอียดต่างๆลูกค้าต้องไปเก็บเองนะครับผมเราขายตามสภาพรถมือสองนะครับ ก็คือรถมีเล่มมีเอกสารครบนะครับไฟนงไฟหน้าติดนะครับไฟเลี้ยวอาจจะไม่ติดบ้างอะไรบ้างลูกค้าต้องไปเก็บเองนะครับผม ราคานี้จะให้เราเก็บให้เราไม่เก็บนะครับเพราะว่า ต้นทุนคันนี้ก็มาสามสิบหน่อยๆแล้วนะครับราคา สามหมื่นเก้าพัน นี่คือราคาแบ่งปันกันเอาไปใช้นะครับผม คันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปคัสซีให้นะครับซ้ายขวาคัสซีสวยนะครับไม่มีผุไม่มีดามนะครับผมคัสซีสวยกิฟนะครับผม เลขเครื่องตรงเลขตัวถังตรงแน่นอนนะครับผมคันนี้ ภาษีไม่ขาดนะครับผม ก็ลองพิจารณาดูนะครับใครมีช่องที่จะเอารถคันนี้ไปใช้ทำมาหากินนะครับหรือสร้างอาชีพสร้างงานนะครับให้กับ ตัวเองและครอบครัวนะครับลองพิจารณาดูนะ สามหมื่นเก้าพัน คุ้มไม่คุ้มนะครับ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์เวฟนะครับผม เอาไปสร้างงานสร้างอาชีพได้นะครับหลากหลายรูปแบบของการใช้งานนะครับรถแวนนะ สีสันโดยรวมก็ตามที่เรารีวิวไปนะครับผม ร้านเราอยู่ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับค้นหาหรือพิมพ์ใน Google นะครับ ค้นหาคำว่าพ่อบุตรรถบ้านเจอร้านเราแน่นอนนะครับผม เรามีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับค่าจัดส่งลูกค้าต้องเป็นคนออกนะครับ คันนี้ ถ้าลูกค้าโอนมัดจำมาได้รถแน่นอนนะครับผมใครมัดจำก่อนได้รถก่อนนะครับผม มัดจำมาได้รถแน่นอนนะครับส่วนค่าส่งก็คุยกันนะครับ ค่าส่งไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับผม ลูกค้าต้องโอนมัดจำมาก่อนเท่านั้นนะครับถึงจะได้รถคันนี้นะครับผม ไม่มีระบบใจแลกใจให้นะครับลูกค้า ต้องเข้าใจพ่อค้านิดนึงนะครับผม ราคา สามหมื่นเก้าพัน ราคาแบ่งปันนะครับกำไรไม่ได้มากมายอะไรนะครับผมคันนี้ เป็นราคาแบ่งปันกันเอาไปใช้งานนะครับผม รถ สไตล์นี้ต้องสายวัดป่านะครับชอบอ่าสายวัดป่าชอบเลย ก็ขอบคุณทุกการรับชมคลิปของพ่อบุตรรถบ้านด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการกดติดตามของทุกๆท่าน ด้วยนะครับผมชอบแล้วทักรักแล้วโทรมาเลยพ่อบุตรรถบ้าน สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ